ญคุณแม่ชนิดนันจันเจ้าฉาย ได้นำทุกท่านกล่าวคำถวายผ้ากฐินนะครับ สำหรับท่านที่นำผ้าไตรจีวรมาด้วยขอเชิญท่านอธิษฐานร่วมกันครับ
นักร้องใหม่คุณหนุ่ม จ้ะ ค่ะ ขอให้ทุกท่าน ตั้งนะโมพร้อมกันนะคะสามจบนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะคะ อิมัง มะยังพันเตสปาริวารัง กฐินะ จิระ ทุสัง ทัสสังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมังสปาริวารัง กฐินะจิระทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะ เหตวาจา อิมินา ทุเสนะ กฐินัง อัฏฐารโต ปารมินทมหา ภูมิภระอตุระ เตชะมหาราทัสสะ เจวะ อัมหากันจะ ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ค่ะ สาธุค่ะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดจงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย บุปการีผู้มีพระคุณทั้งหลาย อันมีมารดาบิดาเป็นต้น พร้อมทั้งพรหมเทพ เทวดาทุกสวรรค์ชั้นฟ้า จิตญาณทั้งหลาย ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ รวมถึงเจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสี เปรตอสุรกายทั้งหลาย เลือกเพื่อน้อมถวาย เป็นบารมีธรรมแด่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า แห่งสยามประเทศทุกๆพระองค์ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
ก็ต้องบอกสาธุ สาธุ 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 สาธุอนุลูกน้ำมาบอกสาธุสาธุ สาธุ หนูต้องพูดสาธุตลอดจะได้บุญ
สาธุ สาธุ
สาธุสิ
สาธุ
หนูไม่เข้าไม่เลยลูก สาธุ หนูไม่ดังแม่ดังกว่า สาธุ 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 เหมือนหลวงพ่อกันหาตลอดสาธุ สาธุ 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 อาสาธุ อนุ นู่นยังไม่หมดนะคะ หนูยานไปให้หนูอมถวายยา สาธุ นี่ต้องสาธุดังๆ
สาธุ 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 อนุโมทนาสาธุนะคะทุกท่าน น้อมจิตน้อมใจอนุโมทนาทุกครั้งที่เพื่อนเรา ผู้มีบุญทั้งหลายได้เราก็สาธุนะคะ สาธุ สาธุ ให้ดังไปถึงสามแดนโลกธาตุเลยนะคะสาธุ สาธุ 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 สาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ อนุโมทนาสาธุ สาธุ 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 สายบุญบุญหลายสายยาวเลยนะคะค่ะหลั่งไหลมาค่ะสายบุญ นะคะ สาธุ อนุโมทามิ พี่ป้อม
เสียงสาวๆใส
ครับก็ ท่านใดที่นำไทยธรรมแล้วก็บริวารกฐินก็ถวายได้เลยเดี๋ยวพระอาจารย์จะได้ทำพิธีการอุปโลกผ้ากฐินที่ทุกท่านได้ถวายเนาะ เชิญท่านที่เตรียมไทยธรรมมานะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะ ได้นำ ไป ไว้สำหรับเป็นสังฆทาน
ฝากเขาไว้ สาธุ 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 สาธุอนุโมทามินะคะสายบุญกำลังใครที่มีเครื่องทยธรรมทยอยมาได้เลยนะคะ สาธุ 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 สาธุล้านความดีนะคะสาธุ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 ค่ะอนุโมทามิกับล้านความดีนะคะสาธุสาธุ อนุโมทนาสาธุนะคะขณะนี้บุญกฐินนะคะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาราชนครินทร์ค่ะ ขบวนนางฟ้าเทพบุตรนางฟ้า ค่ะ สายบุญเยอะเลยค่ะ ค่ะคุณแม่ค่ะ
หนูต่อดิ
ต่อว่า
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรนะ
อ๋อไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ก็มีไลฟ์สด
ไลฟ์สดนะ
ไลฟ์สดค่ะ เฟซหนูเลย
ต่อจากนี้ไปก็ ทุกท่านนั่งนิ่งๆสัก5 นาทีนะ พระสงฆ์จะได้กระทำพิธีอปโลกนกรรม เกี่ยวกับผ้ากฐิน ที่ นำมาถวายกันในคราวครั้งนี้ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็น ของคุณแม่ชนินันท์จันเจ้าฉาย ดร.ดนัยจันเจ้าฉาย คุณ เมตตาอุทกพันธ์ บริษัท DMG บริษัทอมรินทร์เพนติ้งแอนด์พับลิชชิ่งนะ แล้วก็คณะเพื่อนๆของคุณแม่ชนินันท์จันเจ้าฉาย คุณกาลเกตคงคาลัยนะ ทราบข่าวว่าเป็นเพื่อนของคุณแม่ชนินันท์ด้วยนะ แล้วก็ อีกหลายท่าน หลายบุคคล ไม่ได้นำรายชื่อมากล่าว พร้อมด้วยทายกทายิกา ทั้งที่ เดินทางมา แล้วก็ไม่ได้เดินทางมา ใน คราวครั้งนี้นะ เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะ ได้ พร้อมเพรียงกัน นำ มาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาส ในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ ดด ลอยมาในนภากาศ และมาตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจง ว่าเป็นของ ภิกษุ รูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อกระทำกฐินฐารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาต ท่านพระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายไว้ว่า ภิกษุรูปใด ถึงพร้อมด้วยคุณมีศีลสมาธิและปัญญา สามารถรู้ ธรรม บุพกิจบุพกร เหล่านี้เป็นต้นนะ ภิกษุรูปนั้น จึงสมควรเพื่อที่จะกระทำกฐินฐารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดนะ จงพร้อมใจ กันยอมอนุญาตให้แก่ ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระเทิดอัคคธัมโม เป็นผู้มีสติสามารถ เพื่อกระทำกฐินธารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการะขึ้นให้พร้อมเพรียงกันเทิน สาธุ สาธุ สาธุ